ช่วงโอสถสภาแฟนคลับสัปดาห์นี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันแมตช์ล่าสุดของทางโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรีที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ที ที เอ็ม พิจิตรนะครับซึ่งงานนี้นี่ผู้ชมในสนามอบจสระบุรีนี่ก็แน่นขนาดเต็มสนามเหมือนเดิมทุกๆนัดครับ โดยเกมค่อนข้างที่จะทันกันนะครับสำหรับทั้งสองทีมครับแม้ว่าเจ้าบ้านจะครองเกมได้ดีกว่าแต่ก็ยังเจาะเข้าไม่ได้ในครึ่งแรกก็เลยเสมอกันไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนในครึ่งหลังนะครับทางด้านของ ที ที เอ็ม พิจิตรมาได้ประตูขึ้นนำก่อนในนาทีที่ แปดสิบสอง ครับเมื่อขวัญชัยเฟื่องประกอบเปิดบอลจากทางด้านซ้ายให้ทรงวุฒิบัวเพชรพักอกก่อนจะซัดเสยตะข่ายเข้าไปให้ทีมนำ หนึ่งศูนย์ ครับ โดยในนาทีที่ แปดสิบห้า ครับเพียงสามนาทีเท่านั้นแข้งโอสถสภาก็เหลือ สิบ คนเมื่อวันใหม่เศรษฐนันท์ครับไปสอกใส่ไกลกิติอินอุเทนครับโดนไม่ได้ออกไปแต่ว่าเล่น สิบ คนทีมพลังเอ็มก็มีลูกฮึดครับมาตีเสมอได้นาทีที่ เก้าสิบสี่ จากคริสเตียนเอ็กบ้าที่ได้บอลจากความผิดพลาดของทศพรศรีเรืองออกมาโชคไม่ดีครับจัดการยิงซ้ำเข้าไปจบเกมจึงเสมอกันไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ มันทีเดียวครับคู่นี้มีใบแดงหนึ่งใบด้วยครับ
ภาพรวมเกมวันนี้เอ่อ เราก็ปรับมาได้ในระดับหนึ่งเรื่องการ ความสัมพันธ์ในการรับส่งเนี่ย ก็โอเคนะ ก็ค่อยพัฒนาไป มันเราเรา ก็ผมดูแล้ววันนี้ มันต้องต้องชมของคู่ต่อสู้ด้วยว่า เขารู้จักเล่นเนี่ย ผมก็รู้ว่าเขามีมาอย่างนี้แหละแต่ว่าเขาทำได้ค่อนข้างดี แล้วเราวันนี้ เอ่อ เราสร้างเกมได้ดีนะแต่ว่า จุดนัดพบที่เราจะเจอเนี่ยความแม่นยำในการพาสเนี่ยมันต้องอีกนิดนึง มันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ